สวัสดีครับ กำลังเดินทางอยู่เลยนะฮะ อาจารย์อั๋นครับอาจารย์อั๋นพาเลาะครับวันนี้อาจารย์อั๋นอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะจะพามาเลาะที่จังหวัดมุกดาหารครับนะแต่ว่าสายมูห้ามพลาดเลยนะฮะที่จะมาเลาะอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะทำไมถึงว่าห้ามพลาดนะครับอยู่มุกดาหารมีอะไรที่สายมูห้ามพลาดนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะครับคืออยู่บนภูเขาเนี่ยสูงเด่นสง่าแบบโหยไม่ต้องพูดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเดี๋ยวขอให้ถึงถนนเส้นนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้ดูนะสวยงามมากครับเนี่ยครับสวยงามมากนะฮะคือ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เขาเรียกว่าภูมโนรมย์นะฮะ โอ้โห พระพุทธรูปเนี่ยเด่นสง่ามากอยู่ด้านหน้านะฮะแล้วก็ถ้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นพญานาคนะฮะพญานาคตัวแบบโอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูกันครับแค่เดินทางเข้ามาแค่นี้ก็ว้าวแล้วนะฮะนะอีสานยังมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะแยะครับตามติดได้ที่นี่เลยนะฮะช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม ครับผมเราก็เข้ามาที่จอดรถแล้วนะฮะพอทางเลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะก็จะเป็นเข้ามาที่จอดรถเขาจะไม่ให้นำรถขึ้นไปนะครับจะมีรถสองแถวคอยบริการนำขึ้นไปจาก ที่จอดรถแล้วขึ้นไปด้านบนนะฮะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างมีจำกัดนะครับก็เลยต้องเข้ามาหน้าที่จอดรถกันครับนะฮะ ส่วนบริเวณที่จอดรถนะครับก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นะกว้างขวาง นะรองรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็จะมีรถบัสรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะสายมูต่างเข้ามานะครับมาของเราก็เดี๋ยว จะมา ขึ้นตรงรถรับส่งสองแถวกันนะครับมาเดินไปดูพร้อมกันเลยครับว่า
สวัสดีนะครับผมสาธุบุญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
ต้องใช้จ่ายยังไงครับไป
ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ อาชีพสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับผมสาธุบุญนะครับ
มีตัว คัดกรองก่อนนะฮะเข้าห้องฉีดนะฮะ
อันนี้กี่คนครับ คนเดียวเนาะเชิญเลยครับปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับแล้วก็เดินขึ้นรถสองแถวคันแรกเลยนะครับ
ตัวนี้แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ตามกำลังศรัทธาเลย ครับ
ก็เขาไม่ได้ฟิกเรื่องค่าบริการนะฮะก็สามารถหยอดตู้ได้เลยครับแล้วก็จะเป็นรถสองแถวแบบนี้
อันนี้ เจ้าของเคยจอง เจ้าของเคยจอง
ขึ้นหาที่นั่งเลยครับไม่ยืนไม่โหนนะครับ
นี่ฮะ ไปครับนี่ฮะเป็นรถบริการนะฮะรถสองแถว ขึ้นรถตรงนี้ไปนะฮะ ไปครับผมถึงแล้วนะฮะถ้า นะฮะข้างบนนะครับ พอลงรถลงมานะฮะก็จะมีเป็นบันไดนะฮะ ขึ้นไป กราบองค์พระใหญ่เลยนะฮะส่วนถ้าไปทางซ้ายมือก็จะไปองค์พญานาคนะครับนะฮะ ทางขึ้นมาก็ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะน่าจะราว 1-2 กิโลเมตรได้นะฮะเพราะว่าเป็นทางขึ้นภูนะฮะของรถสองแถวนะฮะก็ขึ้นมาสะดวกกว่าเขาก็จะไม่ค่อยได้อนุญาตให้รถส่วนบุคคลขึ้นมานะฮะหรือนักท่องเที่ยวนำรถขึ้นมาเองไปเดี๋ยวเราจะไปชมองค์พระใหญ่กันก่อนนะครับ พอขึ้นมาข้างบนแล้วรู้สึก หูอื้อๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าอยู่สูงนะครับ ก็จะพบนักท่องเที่ยวนะฮะขึ้นมากับ นมัสการองค์พระใหญ่ทางนี้นะครับไปขึ้นไปครับ นี่ฮะองค์พระใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ไปครับด้านหน้าก็จะมีตัว บูชานะฮะดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้นะฮะพวกขันบักเบงนะฮะเพื่อให้ขึ้นไปสักการะบูชา องค์พระใหญ่ข้างบนนะครับ ตัวขันบักเบงก็คือขันบูชานะฮะของชาวอีสานนะฮะที่ ทำไว้ให้นะฮะ เอาไว้สักการะบูชาองค์พระใหญ่นะครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็จะมีทางเข้าซึ่งเป็น จุดฆ่าเชื้อโรคนะฮะ นี่ครับ กับองค์พระธาตุนะตรงนี้พระใหญ่ ส่วนด้านนี้จะเป็นกองอำนวยการนะฮะสถานที่ทำบุญหรือ รับบริจาคสร้างพระพุทธ มงคลต่างๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะฮะที่ เดินทางมานมัสการองค์พระใหญ่แล้วก็ขอ โชคขอลาภขององค์พญานาคนะฮะสายมูนะฮะ พอเราเดินขึ้นมาข้างบนสักหน่อยหนึ่งก็จะเห็นนะ องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพนะฮะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะฮะก่อนเข้านะครับ ไปครับนี่ฮะบรรยากาศ นี่เดินขึ้นเขากัน เห็นได้ชัดๆเลยนะฮะนี่องค์พระใหญ่ที่เรามองเห็น จากด้านหน้าหรือตรงถนนที่เราขับรถเข้ามานะฮะ องค์ใหญ่โตมากครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมกันครับไป คือองค์ประดิษฐานเขา ใหญ่มากครับ ด้านล่างจะมีฐานเข้าไปนะฮะแต่ไม่รู้ว่า เขาห้ามคนเข้าบุคคลภายนอกเข้านะเราก็จะขึ้นไปตาม เส้นทางบันไดนี้แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นชั้นหนึ่งนะฮะ ชั้นหนึ่งยังรู้สึกว่าจะ ปรับปรุงอยู่นะครับ ช่างมาทำสีนะฮะ ปรับปรุง ถ้าเสร็จแล้วคาดว่าจะ ยิ่งใหญ่ อลังการน่าดูอยู่ฮะ ไปเราขึ้นต่อครับ ฝั่งก่อนทางขึ้นก็จะมีห้องน้ำนะฮะไว้ให้บริการ นะ เนี่ย ขึ้นมานะฮะ ครับ ยังดูน่าจะเป็นช่วงปรับปรุงอยู่นะฮะ ขึ้นไป ฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นบันไดนะ เมื่อกี้เห็นเดินทางนี้เราเดินตามไปก่อน เป็นช่วงฐานของพระพุทธรูป นะ เพราะถ้ามาดูทางนี้เนี่ยโอ้โหวิวสวยงามมาก ดู มองลงไปจากตรงนี้ข้างล่าง โอ้ เราจะเห็นวิวแม่น้ำโขงชัดเจนมากครับ สวยงามมากๆครับวิวนี้ นะฮะ นี่ครับอลังการสุดๆครับฐานดอกบัวฮะ ตรงนี้มีช่องว่างด้วย น่าจะทำเป็นตัว ช่องกระจกรับแสงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ <coughs> ขึ้นมานะฮะ โอ้วิวสวยงามมากครับเห็นแม่น้ำโขงแบบชัดเจนมากนะฮะ นี่ สวยงามครับ นี่จะเป็นบันไดนะฮะ ขึ้นไปชั้นสองมันจะมีสองฝั่งจากฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะฮะแต่ไม่มั่นใจว่าเขาให้ขึ้นไปนะฮะ มีลิฟต์มีอะไรด้วยคาดว่าถ้าเสร็จสิ้นแล้ว น่าจะใหญ่โตเดี๋ยวเราอาจจะได้มาซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสายมูนะครับที่องค์พระใหญ่ ในต่อเมื่อเขา สร้างเสร็จแล้วนะครับ วิวสวยมากครับ ว้าว ชั้นนี้ว้าวกว่าชั้นล่างอีกครับ ว้าวมากครับ วิวก็สวย คนก็สวยครับ
ยังแม่ผมขึ้นเพิ่ง ลิฟต์มาครับ
นี่ฮะ อ๋อ นี่ครับ สวยงามมากครับ
เนี่ยบันไดข้างหน้ามีอยู่ครับ มีแม่มาทางนี้ไหม โอ้บรรยากาศดีมากเลย อีกชั้นเดียวนี่
อ๋อ เดินได้อยู่ลูก
ความสูง
จะขึ้นบันได
แสดงว่า รีบก็ขึ้นไม่ได้
เอาเหรอ ทุกคนมาตรงนี้หมด
นี่ครับจุดไคลแม็กซ์นะฮะขององค์พระใหญ่นะครับ นะสวยงามมากครับนี่ครับ จะมีตัวชุดบันไดนะฮะเพื่อให้เข้าไปสัมผัสกับ ตัวพระหัตถ์ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับนี่ จับได้นะครับแล้วก็จะสามารถ บันทึกภาพไว้ให้เนี่ยนักท่องเที่ยว โอ้ยสวยงามมากครับนะ ก็คือเป็น ภาพที่จะบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์หรือเป็นหนึ่งครั้งนะฮะที่เราเคยมาเยือนที่ภูมโนรมย์นะครับนะ
หนักไหม แม่แบกขึ้นมา
ต้องลองนะครับต้องลอง
ลงแบบได้ป่ะเนี่ย
สวยงามมากครับนะฮะแล้วฝั่งทางนี้นะครับ เขาก็จะมีบันไดนะฮะเพื่อให้ขึ้นไป สัมผัสพระหัตถ์ของพระพุทธรูปองค์โตได้นะครับมาเดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นไปสัมผัสพระหัตถ์ดูนะครับ ไปครับขึ้นไปด้วยกันเลยครับ บันไดค่อนข้างชันนิดหนึ่งนะฮะกว่าจะได้ขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ